มาสอนฮวกอีกแล้วจ้า
กินบ่เปิดบ่อิ่มปานกินแกงเห็ดปะจ้า
กินฮวกบ่เปิดบ่อิ่ม
กินบ่ได้กระแซ่บคือเก่า
เอ้าเป็นหยังก็เป็นสั้นที่นี่ โอ้ยขาอ่อนแล้วกินแต่ฮวกขาอ่อน ดำหน้ากับบ่เมื่อยปานสอนว่าซั่นวะ เอ้า อุ้ย มันหยังนี่อากลากอยู่นี่ตัวน้อยตัวนี่
เออมีหุ่นน้อยเข้ามาอีก
อุ้ยพุ่นน่ะ อ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนหุ่นน้อยๆก็มีอีกพี่น้องเอ้ย บ่อึดบ่อึดบ่อึดของกินอยู่อีสานบ่อึดแนวกิน พอฝนตกลินของกินก็มา คันบ่ขี้คร้านบ่อดตุยดอกนะ หากบหาปลาออกหาใส่เบ็ด
ว้าย
ใช่ล่ะ มานบ่ ตูตู ตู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 ตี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 ออกก่อน ตีออกก่อนตีออกก่อนยาย ป้าดโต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 คือหมานแท้เงาะ
ผู้นั้นไปละมัน
เอาเอาโอ้หยุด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  หมอไม่หนัก เอาใส่เลยครับเอาใส่เลยข่อยมีวิธีหา
มีขาเรียนหันมันมีแมงเหนียวเห็นแมงเหนียวแมงเหนียวแมงเหนียว
น้ำ เหนียวก็มีติ ว้าว หากบหาปลาออกหาใส่เบ
พลาด็บุบไปเดี๋ยวลงหวย
ด ขลาดสิบเอ้าคือบ่มีปองเดี๋ยวนี้ โอ้มีอยู่
ปีนออกมันจะเอาทางนั้นมา
ว้าว
ทางมันไม่ขิงเนี่ยบ่
อืม
บาทแรกแหกหมานได้จักถ้วยล่ะพี่น้องเอ้ย บาทต่อไป
ต้องไปเอาพุ่นเลยขึ้นพุ่นเลย
เอ้าบ่สิบ่ไปนี่อ้อมพุ่นบ่
เออไปนี่อ้อมเลยไหม
อันนี้อ้อมโค้ง
อ้อมไปน้ำฟังไหม
ติ อ้อมไปน้ำฟันว่าซั่นว่า
เออรอดูสวมคน
เอาไป
ใส่เล่นห้างยืนปี
อยู่อีสานบ่อึดแนวกินพอฝนตกลินของกินก็มาคันบ่ขี้คร้านบ่อดตุยดอกนะหากบหาปลาออกหาสอนหัว กองเสียเนาะ ไปแนวใส่กระแลนน้ำก้นไปแล้วบัดนี้ ไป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 
ปานสุกเนี่ย
เป็นยังไงคือเศร้าแท้เท่า
หาเลย
ฮะ
ไถนากับบ่เมียปานนี้
ไถนากับบ่มีปันซอนติ
ตัวนี้ก็บ่มีปันสวน
มันยังเป็นแล่นๆอยู่บางหันน่ะ
ครบครบ
ใส่กบใส่
ยังพ่อปนบ่
กบน้อยบอกป้าด
เว้ย
เฮ้ยโอ้กบกบกบ
ปล่อยมันเลยตัวมัน
กบน้อยใส่เท่าเป็นไดแอบแอบบ่ ไหนดูสิ
ว้า
ไปบักขาค่อยเสียกูเตือนเบิด โอ้ยกบน้อยเอาปล่อยปล่อยมากินดอกกบหน่อยกินแต่ฮวก
มันใครอีก
มันใครอีกไป
ปล่อยปล่อยกบเอาบุญ
เออปล่อยกบเอาบุญแต่ว่ากินฮวก ตื่นเบิดทางเลย บ่ สันนิษฐานกูจักเม็ดเว้ย
ลงสนามให้มันฟู
เฮ้ยลงสนามมันฟูตัวจังเก็บออก
ปานสุกแตกวะ
ป้า ดสะอ่อนสะอ่อนสะอ่อน
แมงดาน้อยให้มันหยังไป
แมงดาน้อยเกี้ยลูก
ไป
โอ้แม่นี่แม่ข้าวสารแม่ข้าวสาร
ข้าวสารมันออก
มันหอมดีดีเด้
ข้าวสารโอ้ย
ตัวนี้เป็นขาแล้วปล่อยมันไป
เออ มีการปล่อยว้าวบาทที่สองมาแล้วค่ะ บาทที่สองบาทที่สอง
ยินดี วันนี้ผ้ากลางบัดนี้
ภาคกลางติ
จะได้มาทางนี้ผมมาถนัดทางนั้นโอ้ผมมาถนัดทางนี้
โอ้ยเนาะ
ถนัดทางนั้น